เหยี่ยวแดงหัวขาว คือเหยี่ยวแดง ตัวนี้นกตัวนี้น่าจะเป็นนกที่เขาเลี้ยงแล้วหลุดมา แล้วก็มาเกาะอยู่ที่บ้านคน เหยี่ยวแดงหัวขาว มีขนลำตัวสีน้ำตาลแดงตัดกับหัว และอกที่เป็นสีขาวและมีปลายปีกสีดำอาหารของ เหยี่ยวแดงประกอบด้วยกบเขียดงูแมลงหนูและลูกเป็ดลูกไก่ ลักษณะทั่วไป ลำตัวสีน้ำตาลแดงสดใส ตัดกับหัวและอกสีขาว ขณะบินจะเห็นปลายปีกสีดำ และปลายปีกจะแยกออก หางมีลักษณะ กลมมน ขนาดของเหยี่ยวแดง เป็นเป็นเหยี่ยวขนาดกลาง ขามีสีเหลือง ถิ่นที่อยู่อาศัยพบได้ทั่วไปในประเทศอินเดียจีนและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยมักอาศัยอยู่ตามปากอ่าวชายทะเล พื้นที่ชุ่มน้ำทุ่งนาและป่าโปร่ง กินอาหารกินสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กสัตว์น้ำหนูแมลงและนก พฤติกรรม มักพบตัวเดียวหรือเป็นคู่ เวลาออกหากินจะ บินโฉบลงมาจับอาหารบนต้นไม้ ใกล้แหล่งน้ำเหยี่ยวแดงเป็นนกประจำถิ่นของประเทศไทยและถือเป็นหนึ่ง ในชนิดของเหยี่ยวที่พบได้บ่อย ในประเทศไทย นี่คือเหยี่ยวแดงนะครับอาจจะเป็นนกของที่ ชาวบ้านเขาเลี้ยงแล้วก็มันหลุดมา มันก็มาเกาะอยู่ตาม บ้านคนสงสัยมันก็จะหิวนะครับตอนเนี้ย อีกไม่นานมันก็คงกลับไปหาเจ้าของแล้วแต่นี่ตัวเป็นสัตว์สงวนนะเหนียวเหยี่ยวแดงนี่คือเป็นสัตว์สงวน เป็นสัตว์ที่ มีพรบคุ้มครองนะครับเหยี่ยวแดง ก็สังเกตได้ว่า ลักษณะเขาก็คือเป็นเหยี่ยวแดง แต่ชาวบ้านทั่วไปเขาก็เรียกแดงหัวขาว จะมีลักษณะ ขนสีน้ำตาล นะครับหัวขาวนะครับปลายปากเป็นสีเทาๆ แต่ว่าขาจะเป็นสีเหลือง ครับนี่คือเหยี่ยวแดงนะครับผมผ่านมาโดยบังเอิญมาเจอ พอดี เขาก็อยู่ ใกล้ๆกันเลยกับคนเลยเขาไม่ตื่นตกใจอะไรเลย น่าจะเป็นเหยี่ยวที่ ชาวบ้านเขาเลี้ยง แล้วมันก็อาจจะหลุดมาหรือ ช่วงนี้มีฝนตกพายุมามันก็บิน หนีมานะครับ เดี๋ยวคงจะมีเจ้าของเขามาตามเอาไปคืน ส่วนมากก็จะ นอนก็ไปนอนที่ในป่าแต่เวลาเช้ามันก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือเหยี่ยวแดง นะครับโดยรวมก็เป็นนกที่ อาศัยในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ